สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทมินิการ์ตูน
สวัสดี แล้วบริษัทมินิการ์ตูนเนี่ย มันมีดีอะไรบ้างล่ะ
มีครับ ก็อย่างเช่นทำการ์ตูน หรือว่าทำอะไรเยอะต่างๆ นานาแบบนั้นแหละ ใช่ครับ
แค่นั้นเหรอ แล้วบริษัทนี้มันได้เงินเดือนเท่าไหร่อะ
ได้เงินเดือนทั้งหมด 10,000 บาทครับ
โอเค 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 แล้วค่าเริ่มต้นเท่าไหร่อะ
ค่าเริ่มต้น 7,000 1,000 ครับ 1,000 บาทครับสำหรับ VIP
ถูกซะด้วย แต่ผมเอาตังค์มาแค่ 750อะเอาไปก่อนใช่ไหม
งั้นคุณจะเข้าบริษัทไม่ได้นะ
งั้นผมไปหาบริษัทอื่นทำก็ได้ ผมไม่ยุ่งกับบริษัทคุณดีกว่า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน งั้นเอาอย่างนี้นะครับ เอาอย่างนี้ คือคุณ ถ้าคุณไม่ยอมจ่ายครบ 1,000 เนี่ย คุณจะต้อง 1 ปีคุณจ่าย 10,000 บาทเลยนะครับ
ผมไปหางานอื่นก็ได้ เจอกัน
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับ คืองั้นเอาอย่างนี้ ถ้าเกิดคุณเนี่ยยอมจ่ายตังค์ 1,000 บาทมาให้ผม ผมจะให้คุณเข้างานและก็แถมให้คุณแถม
แล้วผมก็จะแถมครีมมาร์กหน้าให้คุณด้วย สนใจไหม ครีมมาร์กหน้า ครีมมาร์กหน้า
สนใจไหมครับ
งั้นผมจ่าย 750
อู้ใจเย็นก่อนครับ ใจเย็นก่อน งั้นผมแถมเข้าบริษัทครีมมาร์กหน้า แล้วก็แถม งั้นผมแถมชุดโต๊ะคอมให้คุณทั้งหมดเลย คอมอะไรก็ได้ ให้ทุกคนเลย ให้ทุกคนเลยครับ
แต่ผมจะจ่าย 750
โอ้ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน งั้นผมให้ทั้งคอมทั้งครีมมาร์กหน้าให้ทั้ง งั้นผมแถมทั้งครีม ผมแถมทั้งพนักงานผมเลย เอาไหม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 
แต่ผมจะจ่าย 750 ผมจะจ่าย 750โอ้ย
เอาอย่างนี้ ผลทางสุดท้ายละ คุณต้องจ่าย 1,000แล้วผมจะมอบทั้งหมดของทั้งหมดในบริษัทให้คุณเลย รวมถึงบริษัทนี้ให้คุณหมดเลย จะเป็นทรัพย์สินมรดกของคุณหมดเลย
งั้นเอาก็ได้ อ่ะ เอาไปตังค์ 1,000
ขอบคุณครับ เอาลูกน้อง จัดทีม จัดทีม ขนรถแมคโครมา ขนบริษัทไปที่บ้านอีลอนมัสก์